เราเรานั่งหลับตาแล้วมันมืดม,ดมองไม่เห็นอะไรเลย,เยแล้วก็จะมีความรู้สึกกับความมืดเป็นอุปสรรคแล้วเป็นปรักป์กกระจายของเราเป็นปรากฏการธรรมดาของโลกความมืดจริงๆแล้วก็คือสหายของเราเป็นกะเลอกันเป็นความมืดที่น่ารักเป็นมิตรกันกับจิตใจของเราแล้วใจเราจะสบายไม่ต้องเปดังหึดทัดหทัด เพ่งขับไล่ความมืดเหมือนเราอยู่ห้องมืดๆพอเราอยื่เฉยๆไม่ชาสายตาก็จะคุ้นกับความมืดจากมืดมากมามืดมืดมิดมืดมากมืดมัวมืดสลัวสลัวก็ทั้งพอเห็นวัตถุสิ่งของอะไรที่อยู่ในห้องมืดๆนั้นได้โต๊ะตู้เตียงต่าง แล้วก็มองเห็นสวิตอยู่ตรงไหนไปกดสวิตขับไล่ความมืดไปได้มืดภายในเหมือนกันแหละเราทำเฉยๆทำสบายๆายนิ่งเฉยๆมันก็จะมีอาการคล้ายๆกันอย่างนั้น,นแล้วเราไปจะค้นพบความมืดจริงๆแล้วมันไม่มีเลยมันก็ค่อย จากมืดมากมามืดม่วงแล้วก็มาค่อยจะมืดแล้วก็ฟ้าสางสารเดี๋ยวก็แจ้งจางฟ้ากันไปเลยทีนี้อีกข้อนึงมักจะเป็นอุปสรรคกันคือความเมือ่อยปะโถเราไปเจอเทวดาดิบางคนเมื่อยนิดเดียวเลิกถ้าเทวดาแต่ไม่คอม่อยเมื่อยเรามนุษย์ธรรมดามันก็เมือม่อยเมื่อยในแกไม่อยาก ไม่เป็นอุปสรรคเลยเมื่อยก็ขยับก็แค่นั้นเองฟุง้งจริงๆมันก็เป็นขบวนความคิดที่มันจะต้องเก็บสะสมเอาไว้ในดวงจิตดวงใจของเราความคิดเป็นภาพม่งเป็นเสียงมึงเป็นทั้งภาพทั้งเสียงมึงจากประสบการณ์ที่ตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอนเลยทำภารก,กิจการงานอะไร รวมทั้งไอ้เรื่องที่ผ่านมาแล้วนี่ยมันถูกสะสมมาไว้อยู่ในใจพอถึงเวลาเราทำหยุดทำนิ่งมันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมาทำให้เราเห็นภาพมึงได้ยินเสียงมึงเป็นเรื่องเป็นลาวไหรือทั้งภาพทั้งเสียงมึงจนกระทั่งมีความรู้สึกเบื่อนหน่ายคิดว่ามันเป็นอุปสรรค จริงๆแล้วมาคู่กันนะความคิดกระดวงจิตเนี่ยมันคู่กันอยู่ตลอดอยู่ในน้ำก็คิดได้ฟุ้งได้ไปอยู่ในอวกาศโล่งๆก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ทั้งนั้นที่ใดมีความคิดที่นั่นก็ฝึกจิตได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยง่วงก็ให้ปล่อยให้หลับเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ให้ลืมตามันหนีไอ้สามอย่างนี่มันก็จะพ้นหรอกง่วงก็ปล่อยให้มันหลับเพราะเราทํางานเหนื่อยๆนี่นั่งไปมันเมื่อยเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยธรรวิธีไม่ชชาเดี๋ยวมันก็หมดไปเองกันละใจก็ค่อยใส็ค่อยละเอียด เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็ดิ่งเขก็ไปสู่ภายในความสว่างก็แจ้งขึ้นมาในกลางความสว่างเราก็เห็นที่มาของแสงแสงสว่างภายในแล้วก็เห็นไม่ตามลํำดับในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตัวของเราซึ่งเป็นแผนผังของชีวิตเห็ไหม่ใจมันไม่ได้ยากอะไรเลยความยากมันอยู่ที่ขี้เกียจต,ตัวเดียวทั้ะ ต้องขย,ยันแล้วก็ททำให้มันถูกวิธีถ้าทำอย่างนี้ได้เดียวเราสมความปรารถนาเขาก็มีมือสองมือเขาทำได้เราก็ทัำได้